มาแล้ว ถอยละถอยละ มา ให้กับแม่ปุ้ยแล้ว มาเร็ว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  มาแล้ว จะทำยังไงนะ โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยขา อุ้ย โดนหัวเต็มเต็ม ดูขาดูขา ดูขาดูขา เห็นเสื้อสีชมพู เดี๋ยวพี่จะทำยังไง ปอ ขาขาขา ดูจะทำ จับขาไป เจ็บ โดนเตะ เอาปอเตะแม่ อะไรวะโอ้เตะแม่เลยลูก เห็นเสื้อสีชมพู มาแล้วมาแล้ว มามาปอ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  เอ๊ะขาขาพี่ขาเอาขาเขี่ย อันนี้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  มาเร็วมาเร็วมา ตลกโอปอ ปอเอ้ย มาเร็วมาเร็วแล้วกับแม่เร็วเร็ว เร็ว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  มาเร็วมาเร็ว เร็ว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  ถอยแล้วไม่อยู่กับแม่แล้ว ปอ ปอเฮ้ยปอ ปอเฮ้ยปอ หลบทำไมเนี่ย <laughs> ดูดิไม่ยอมมาเล่นกับแม่เลยวันนี้ ไข่มุก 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 ไข่มุกเอ้ย นะคะตัวนั้นชื่อไข่มุก แน่ ไข่มุก ลองเรียกชื่อเขานะ <laughs> ไข่มุกเอ้ย อุ้ย <laughs> ถอยถอยอ้วน อ้วนเอ้ยอ้วน อ้วนเอ้ยอ้วน นั่นแหละ วันนี้เอางานมาทำด้วยนะคะวันนี้ นี่มีไหมพรมนะคะ เอาไหมพรมมาถักตุ๊กตานะคะมีออเดอร์เข้า เป็นตุ๊กตาช้างนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์ปุ้ยมาทำงาน เนี่ยค่ะ โอปอเหมือนจะง่วงนะ โอปอเหมือนจะง่วงเลย ปอย ง่วงไหมลูก ปอ ปอยปอ เหมือนจะง่วงโอ้ยดูดิขยี้ตา เหมือนคนนะคะเหมือนเด็ก เหมือนเวลาตอนง่วงขยี้ตาเนาะ ปอ ไปปอ ไปปอ เล่นอยู่คนเดียวนะคะ มันง่วงเลยมันง่วงเลย เล่นดินแล้ว เล่นดินแล้วเล่นดินแล้ว